สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP นะ ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่น 3 กับ 6 4 กับ 7 นะคะ 30 31 นะ 32 34 36 37 39 นะคะ 60 61 นะ 62 63 64 67 69 360 476 479 468 371เด้อจับคู่ก็3663 4664 7447 6776เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเรา VIP ตัวเด่นก็คือ1กับ4 3กับ6 10 11 13 16 14 13 16 17 19 40 41 42 43 46 47 49นะคะ142 341 346แล้วก็163จับคู่ก็13 31 14 41 16 61 43 34เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมซื้อด้วยกันเด้อนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ3กับ6มาเหมือนกันต่างกัน1กับ4 1กับ7เนาะ3 6 4มาเหมือนกันต่างกัน1กับ7นะคะก็7 3 7 1เนาะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ